เลย ขายเลยดีครับ รออะไร ขายเลยครับ นี่ เฟี้ยวครับแบบนี้เฟี้ยว แบบนี้เฟี้ยวเลยอย่างนี้ รู้สึกว่า ลืมตาอ้าปากได้เลยทีนี้ สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้แล้ว ไปแก้ไขพลธนูได้ไหม ย้ายก่อน ย้ายมาอยู่ข้างหลัง ประมาณนี้ลุยเลย ใช่ ต้องงั้น เราไม่มีตัวแท้งเลย เออใช่เราไม่มีตัวแท้ง ไอ้หอกเนี่ยมันแบบมันยืนระยะกลางมันต้องตีระยะกลางใช่ไหมทีนี้ แล้วว่าแบบว่าไอ้พวก assassin เนี่ยมันต้องล้วงหลัง มันก็ต้องแลก damage กับพวกปืนเพราะนั้นมันต้องเจ็บก่อน มันต้องโดนก่อน โอ้ผมได้เงิน1,000ละ จบด่านนี้ก็ออกได้มั้ง เพราะว่ามันน่าจะไปต่อไม่ได้ น่าจะมาได้แค่นี้ ออกเลยครับ270เห็นไหม ผ่านได้6ด่านได้270ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดกล่อง1,000ก่อน แบบว่าคือหวังแค่สีฟ้าไม่ได้หวังสีม่วง นี่ได้แล้วตัวแท้งมาละ อันนี้คือตัวแท้ง ผมจะเอาอะไรออกดีวะ เอาอันนี้เข้าครับ เฮ้ยมันอัปเกรดว่ะ300เลยเหรอ เดี๋ยว300ได้อะไร บวก damage เป็น200เอ้ยเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวเลยดีเลยอ่ะ เราต้องแบบว่า ให้ไอตัวโล่เนี่ยยืนหน้าแล้วทีนี้ไอตัวหอกเนี่ยยืนหลัง ใช่ประมาณนั้น รูปแบบมันคือแบบนี้ รูปแบบที่สมบูรณ์แบบเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เอาตัวโล่เนี่ยยืนหน้าสุด ตัวหอกเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ ระยะหอก ส่วน assassin เนี่ยคือเข้าหลังยังไงก็ได้ ยังไงมันก็ได้ปะทะก่อนอยู่แล้ว assassin แต่ว่าตัวโล่เนี่ยถ้ายืนหน้าเนี่ยจะได้แท้งเลือด ทีมเราน่าอาจจะได้ไปอาจจะไปด่าน7ได้ ดูทรงแล้ว แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน ไม่แน่เหมือนกัน มันดูดีขึ้นนะพอมีตัวแท้งเหมือนว่าตัวแท้งจะรับกระสุนปืนก่อน ในช่วงแรกแล้ว assassin ก็ค่อยเข้า เนี่ยด่านต่อไปนี่ผมไม่เคยผ่านด่านเนี้ยผมไม่เคยผ่าน ด่านเนี้ยแพ้ตลอด ถ้าผ่านด่านนี้ได้จะได้เงินประมาณ300มีหมอด้วยเนี่ย เฮียไม่มีหมอด้วย ก็จะได้เงินเพิ่มมา20 บาทนะ ปกติได้270ถ้าเราไม่สู้แต่ถ้าเราสู้มันก็ได้ตังค์เพิ่มอีกนิดหน่อย ผมอัปเกรดดีกว่า อัปเกรดสิวะ เฮ้ยจัดมาดิ300ครับผมอัปเกรด อัปเกรดล้มเหลวเหรอโอ้เดี๋ยวโอกาส 80% มึงอัปเกรดล้มเหลวเหรอโอ้โหเฟี้ยวเลยอ่ะ เฮ้ย300 บาท อัปเกรดล้มเหลว โอ้โหจี๊ดเลย โอ้โห เอาเรื่อง เดี๋ยวผมกลับไปเล่นด่านนั้นก่อนด่านแรกที่ผมเล่นตอนแรก หมดไม่มีที่สิ้นสุด ตอนแรกผมไม่รู้นะผมไม่เล่นด่านนี้ก่อนเลยอันดับแรก เนี่ยตอนแรกผมไม่รู้ ผมนึกว่านี่คืออันเริ่มต้น แต่ผมก็สู้ได้นะ ตอนนั้นอะตอนที่มาแรกๆอะ ก็สู้ได้เฉย งงตัวเองเหมือนกัน เอาประมาณนี้แล้วกันนะ ให้มันมีชั้นเชิงนิดนึง ให้มันมีบ้าง ประมาณนั้น เออว่ะ มันก็ดูง่ายอยู่นะ ไม่ใช่ละ ไม่ง่ายละ ไม่เคยมาถึงนี่อ่ะไอ้เหี้ยเละเลย ดงระเบิด จบแล้วมั้งเนี่ยพอแล้วไหม อีกรอบมา ลองดู โอ้โดนนูฆ่าตาย โดนนูระดับ3ฆ่าตาย โอ้ได้เงินน้อยกว่าด่านโจรสลัดอีก เพราะงั้นเล่นด่านโจรสลัดดีกว่าแต่เพราะว่าผมปวดใจมากเลยกับไอการอัปเกรด 80% แต่มึงอัปเกรดล้มเหลว ทำไปได้ไงอัปเกรดล้มเหลว เนี่ยผมงงตรงเนี้ย เอา หายไปไหนอะ เอาบัก เอาบักเฉยเลยเอาไม่เป็นไร โธ่ ผมไปเล่นด่านกอบลินดีกว่า ด่านกอบลินเนี่ยมันจะง่ายกว่าด่านโจรสลัดนะ ด่านโจรสลัดเนี่ยน่าจะยากสุดละ เพราะฉะนั้นเราก็ back to the basic กลับมาด่านกอบลิน แล้วก็ใช้ชั้นเชิง ในการเล่น เดี๋ยวมาดูกันว่า จะไปได้ถึงด่าน10หรือเปล่า ดีขึ้นอยู่ โอเค เข้าฟอร์มนะ perfect นะเข้าฟอร์ม เรียกได้ว่าเข้าฟอร์ม assassin 2กลาง2แทง1สูตรนี้ work กว่า โอ้ เดี๋ยวเอ้ยยัง <laughs> เดี๋ยวไป โอ้โห มาได้ถึงด่าน10แต่ไปต่อ ได้ป่ะ เฮ้ยไปต่อได้ แต่ผมจะพอแค่ด่าน10พอเฮ้ยได้330ได้เยอะกว่าโจรสลัดอีก โอเค โอเคผมรู้ละ ถ้างั้นเล่นด่านกอบลินดีกว่า ถ้าด่านกอบลินไปถึงด่าน10ได้ ก็จะได้เยอะกว่าด่านโจรสลัดโอเคเข้าใจละ ตัดไป ฝนไม่ตกครับชิคาระเก๊ก อุ้ยฝนตก เอามา จัดมาดี จัดมาดี ฝนโลก โอ้โคตรโหดอะไปได้ถึงด่าน10อะโคตรโหดอะ กินแล้วครับเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนแป๊บนึง โอเค เฮ้ย โหโคตรโหดแป๊บเดียวด่าน8ด่าน9ละ เนี่ยผมได้เงิน1,000ละเดี๋ยวไปเปิดกล่อง ไปเปิดกล่องกันดีกว่า แต่นี่ด่านสุดท้ายที่ผมจะสู้ผมจะไม่ได้ไป